สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยาย โดนัท story นะจ๊ะเนาะ เข้าป่าอีกแล้วจ้ะหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่จ้ะไปเบิ่ง หาเลาะเบิ่งว่าสิ ได้จักดอกบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า พี่น้อง เห็นดอกหนึ่งแต่ว่าน้ำลายจ้ะเป็นอันนั้นแล้วบ่เอาจ้ะ ปลาเก่าๆเดิมๆแล้วพี่น้อง ปลาต้นสนจ้ะ ให้เลาะเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ สิมานบ่มื้อนี้ หลังจาก บ่ได้เข้าป่ามา หลายมื้อจ้ะ คือเงียบแต่เนาะ ดอกแรกแหกหมานจ้า อืม อ้อยถากเลี่ย แบ่งกันเนาะจ้ะ ถากกินแน่คนกินแน่ พอแล้วจ้า อืมจ้า หวังว่าสิได้เด้อดอกนี้ อืดค่ะ อ๋อสวยจ้ะ นี่จัง เมียน ได้เหรอ สวยงามจ้ะพี่น้องอุ้ยแข็งโป๊กจ้ะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจังตัดเนาะจ้ะ พูดยายโดนัทเลียวไปเห็นอยู่ทางพุ่นอีกจ้ะพี่น้อง น้องอันซ้อนน้ำยายโดนัทบ่ผู้ใดตาดี เอฟซี พุ่นจ้ะ ตั้งเจินเทินเกนเทนอยู่พูนแสดงว่าบ่มีคนเข้ามา พูนจ้ะ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ เฮ้ย เสร็จยายโดนัท เบิ่งจ้ะ อุ้ย เต็มเลยบานนี่พี่น้อง แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะจะไปลุ้นกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่สองสามอาทิตย์เนาะจ้ะ แข็งอยู่จ้ะ ดอกแตกเมิด ปานเฮ็ดอัน อันนั้นทางเหนือเนาะโอ้ย หัก ปานเฮ็ดอัน เฮ็ดอีหยังก็เจ้าเอิญ เฮ็ดอัน ถุงยางคือเก่าเลยจ้ะมันนี้ก็ได้ เฮ็ดก้อแดงทางเหนือเนาะจ้ะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวยังตัดจ้ะเก็บก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ปื๊ด พุ่นจ้ะ เดี๋ยวยายโดนัทสิพาไปเบิ่งช็อตเด็ดจ้ะพี่น้อง เอ้ย เบิ่งอันนี้พี่น้อง เบิ่งจ้ะ โพดโพ อืดใหญ่คัก ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้จ้า จะดอกว่าไง มันจ้ะ ลงไปพูน ดอกใหญ่ขาใหญ่พี่น้อง ดอกแตกหลังจากฝนบ่ตกใส่ ฝนบ่ตกอยู่สองอาทิตย์ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะจ้ะ ดินแห้ง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ วันนี้ยายโดนัทพาเขาโคกเขาป่าจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เข้ามา โดนเติบ เอามาเถอะบ่ผิดหวังเลยพี่น้อง เต็มอาญะเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เก็บกันเลยจ้า จ้า งามๆเลย เก็บไว้ก่อนนี่กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง อุ้ย เพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นก็ ยังแข็งๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ หน้าก็แตกปานเฮ็ดอัน อันนั้นเฮ็ดอีหยังก็ เออนี่ไปแล้วจ้ะเฒ่า เป็นเชื้อซะ อันนี้ได้อยู่จ้ะ เฮ็ดแดงกอทางเหนือเออ เว้าก็บ่ถือ เก็บมันมือไปเลยมือนี่โอ้ตัวทรักก็มี ดอกนี้บ่เอาดอก นั่งพี่น้อง แล้วก็พี่จ้ะ อันนี้กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยกำลังขึ้น ขึ้นเป็นจิ๊ด จุ่มๆอยู่ นี่จ้ะ โอ้ย เอาหักซ้ำ อืมจะได้ หักคาที่เลย ที่อีกจ้ะ สิไล่หูไล่ตาในเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกนี้เน่าจ้ะ ดอกนี้เด็ นี่ก็เน่าจ้ะ ไปเบิ่งซุ่มนี่บาน อุ้ยขา เก็บไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจังตัด ดอกแตกเมิดพี่น้อง นี่บ่แม่นจ้ะ โอ้มันนี่ไม่รอด อันนี้ก็ไม่รอดจ้ะ เพราะมาโดนหลายเห็ดเถาหมด จ้ะ อันนี้ยังจุ่มๆอยู่จ้ะ สีมันถือแดดนะจ๊ะมันก็สีบ่ออกสีน้ำตาล ออกเป็นสี มนๆเท่าๆพูนยายโดนัทเลี้ยวไปเห็น ตุ่มหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะว่าแม่นบ่ พูนจ้ะ น่าสิแม่นอยู่นะ แม่นจ้ะ ฝนก็กำลังลงเม็ด หลังจากบ่ตกมาโดนเติบนะจ๊ะ เกือบเดือน อย่าลืมเด้อจ้ะ เอฟ ซี มักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งว่ายายโดนัทสิพา เอฟ ซี เฮ็ดหยังแต่ละ มื้อแต่ละ นี่เนาะจ้ะ อุ้ยเห็ดเถาหมดพี่น้อง ถ้าเกิดบ่เถาได้บักหลายเลยนะ เต็มเลย ถุงบักใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ยายโดนัทกำลังออกจากป่านะจ๊ะ แสงอาจสิบ่พอปานใดเด้อจ้ะ ยายโดนัทอยู่ในป่าเนาะจ้ะ อีกอย่างฝนลิ่นพี่น้อง นี่นี่ฝนลง ก็บ่ตกแห้งจ้ะตกลิ่นลิ่น ก็เปียกอยู่ นี่ก็แมนตอนนี้ โอ้ยเน่า จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปลากันเด้อจ้ะยุ่มกันไปโดนๆเด้อ ติดตามกันไปโดนๆจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า โอ้ยบ่ได้อีกแล้วพี่น้องแล้วล่ะ